สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านสระเออกันนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ สี่สิบสี่ ไทยเลยค่ะ ชี้ในวงกลมตรงนี้นะคะ สระเออ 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 อ่านว่าเออ มาดูที่ทำบรรทัดแรกตรงนี้เลยค่ะ จอจานจอใส่สระเออนะคะ สะกดว่า จอ เออ เจอ บรรทัดต่อไปค่ะ ทอทงทอ ใส่สระเออนะคะ สะกดว่า ทอ เออ เธอ มาดูที่ภาพแรกตรงนี้เลยค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ กำลังเล่นของเล่นอยู่นะคะ เด็กๆลองดูด้านล่างค่ะ จอจานจอ ใส่สระเออนะคะ จอ เออ เจอ จอ เออ เจอ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เจอของเล่นที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ชอเชอชอนะคะ ใส่สระเออค่ะ ชอ เออ เชอ ชอ เออ เชอ เชอนั่นก็คือต้นไม้ใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายคนนึงค่ะ กำลังลุกออกจากที่นอนแต่ตาของเขาไม่ได้เปิดนะคะ เขากำลังเป็นอะไรอยู่นะ ลอลิงลอ ใส่สระอะมีสองหัวค่ะ ลออะละ ลออะละ มอม้ามอ ใส่สระเออค่ะ มอเออเมอ มอเออเมอ อ่านรวมกันนะคะ ละเมอ ฝึกอ่านคำ มาดูที่คำแรกตรงนี้นะคะ กอไก่กอ ใส่สระเออค่ะ กอเออเกอ กอเออเกอ ต่อไปนะคะ ตอเต่าตอ ใส่สระเออค่ะ ตอเออเตอ ตอเออเตอ เลื่อนมือถัดไปนะคะ บอใบไม้บอ ใส่สระเออค่ะ บอเออเบอ บอเออเบอ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ ปอปาปอ ใส่สระเออค่ะ ปอเออเปอ ปอเออเปอ เลื่อนมือถัดไปนะคะ ออ่างอ ใส่สระเออค่ะ อเออเออ อเออเออ ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้นะคะ ชอช้างชอ ใส่สระเออค่ะ ชอเออเชอ ชอเออเชอ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ ซอโซ่ซอ ใส่สระเออค่ะ ซอเออเซอ ซอ เออ เซอ เลื่อนมือถัดไปนะคะ ทอทงทอ ใส่สระเออค่ะ ทอ เออ เธอ ทอ เออ เธอ เลื่อนมือถัดไปอีกนะคะ รอเรือรอ ใส่สระเออค่ะ รอ เออ เรอ รอ เออ เรอ ต่อไปนะคะ ฝอฝาฝอ ใส่สระเออค่ะ ฝอ เออ เฝอ ฝอ เออ เฝอ ขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้ค่ะ ผอพึ่งผอ ใส่สระเออค่ะ ผอ เออ เผอ ผอ เออ เผอ ต่อไปนะคะ รอเรือรอ ใส่สระเออค่ะ รอ เออ เรอ รอ เออ เรอ อ่านรวมกันนะคะ เผอ เรอ เลื่อนมือถัดไปค่ะ ออ่างอ ใส่สระอำค่ะ อ อำ อำ ต่อไปนะคะ พอสำเภาพอ ใส่สระเออค่ะ พอ เออ เพอ พอ เออ เพอ อ่านรวมกันนะคะ อำเภอ ต่อไปค่ะ จอจานจอ ใส่สระเออค่ะ จอ เออ เจอ จอ เออ เจอ ต่อไปนะคะ ทอทงทอ ใส่สระเออค่ะ ทอ เออ เธอ ทอ เออ เธอ อ่านรวมกันนะคะ เจอ เธอ ฝึกอ่านประโยค มาดูที่ภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพของผู้หญิงสองคนนะคะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ วาแหวนวอใส่สระอิค่ะ วออีวิ ต่อไปนะคะ พอสำเภาพอใส่สระอาค่ะ พออาพา ต่อไปนะคะ มอม้ามอใส่สระอาค่ะ มออามา ต่อไปนะคะ ออ่างอใส่สระอำค่ะ ออำอำ ต่อไปนะคะ พอสำเภาพอใส่สระเออค่ะ พอเออเพอ อ่านรวมกันนะคะ วิภา มาอำเภอ ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ มอม้ามอใส่สระอาค่ะ มออามา ต่อไปนะคะ ลอลิงลอใส่สระอีค่ะ ลออีลี ต่อไปนะคะ จอจานจอใส่สระเออค่ะ จอเออเจอ ต่อไปนะคะ วอแหวนวอใส่สระอีค่ะ วออีวิ ต่อไปนะคะ พอสำเภาพอใส่สระอาค่ะ พออาพา ต่อไปนะคะ มอม้ามอใส่สระอาค่ะ มออามา ต่อไปนะคะ พอพานพอใส่สระอค่ะ พออพอ ต่อไปนะคะ ดอเด็กดอใส่สระอีค่ะ ดออีดี อ่านรวมกันนะคะ มาลี เจอวิภา มาพอดี เก่งมากๆเลยค่ะ